สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็มาพบเจอกันแล้วในช่อง เหรียญของรักของหวง ซึ่งได้หมุนเวียนเปลี่ยน การนำธนบัตรและเหรียญมาให้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่บางครั้งก็รู้สึกหนักใจเพราะว่าธนบัตรที่นำมาให้รับชม ก็ไม่ได้มีมากมายอะไรนะคะ แต่ถ้าเหรียญนั้นพอจะมี ใช้ได้สักนิดเพราะว่าเก็บมาหลายวันแล้วสำหรับธนบัตรนี่ ตอนสมัยนั้นก็มุ่งหวังแต่การใช้นะคะ ก็เลยเก็บได้น้อยนะคะ แต่ก็จะพยายามนำมาให้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ เรามารับชมธนบัตร ใบละ50 บาทนะคะ ซึ่งธนบัตรนี้เป็นธนบัตรที่น่าหวงแหนนะคะสวยงามมากมายนะคะ ถ้าท่านมีท่านก็ เสียดายนะคะถ้าเอาไปขายในราคาถูกๆก็ให้เก็บไว้นะคะ แต่การเก็บไว้ถ้ามากมันก็ไม่ดีแล้วเก็บไอ้พอ มี เก็บไอ้พอบายใจ นะคะ เรามาดู ที่ตรงนี้นะคะเป็นพลาสติกใส เป็นพลาสติกใสแต่มีรูปของพ่อหลวงร.9พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตัวไปก็มีคำว่ารัฐบาลไทย50 บาทอะไรเขียนไว้อย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งก็เหมือนธนบัตรอื่นๆ ไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไรแต่ต่อเดียวจะมีสิ่งที่แตกต่างที่น่าชื่นชมอยู่สิ่งหนึ่งนะคะ ก็ให้ท่านติดตามต่อไปจบนะคะ ถ้าท่านชมแค่นิดเดียวเดี๋ยวท่านจะไม่ได้ รับชมสิ่งนี้ท่านจะเสียใจนะคะ ที่มันสำคัญและอยู่ในธนบัตรสองใบนี้นะคะ ก็ให้ท่าน ชมไปสักนิดก่อนนะคะ นี่ก็เป็น50 บาท ไทยนี่50 บาทอาราบิกนี่เป็นด้านหน้านะคะ ภาพกล้อง พ่อหลวงร.9ก็ ตรง ชุด เต็มรูปแบบนะคะ แล้วมาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างนี้เป็นใคร ก็คือเป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ตั้งแต่ป.ศ. 2432 จนถึง 2484 นะคะท่านก็คิดเอาเองนะคะว่า กี่ปี ที่ใช้ธนบัตรนี้ที่ผลิต ธนบัตรนี้แล้วก็ใช้มานะคะ ที่บอกว่ามันสำคัญ มันก็มีอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นด้านล่างก็เลยมาอยู่ด้านขวามือ แต่นี่เป็นด้านหน้ามาอยู่ทางซ้ายมือถ้าพลิกนะคะ เราจะพลิกดู ลองพลิกดูนะคะ มันก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกันตั้งหน้าตั้งหลังแต่ตอนนี้ พลิกกลับไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพลิกกลับมาให้ดูอีกทีนะคะ ที่เหรียญของรักของหวงบอกว่ามีอะไรสำคัญอ๋อลองสังเกตดูนะคะ ว่ามีอะไรสำคัญ เอาแอนแอน ใครทราบแล้วคะว่าอะไรสำคัญ เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูข้างล่างด้วยแหมข้างล่างนี่นะคะ นี่ธนบัตรใบนี้ถึงว่าเก่ามีรอยตรงกลางเป็นรอยขีดรอยอะไรแล้วก็ของรักของหวงเก็บไว้นั้นนะคะเพราะว่าที่สำคัญมันเป็นเลขมงคลนะคะคือเลขเก้าหน้า แล้วก็เก้าหลัง แล้วตรงนี้ก็เก้าเหมือนกันแล้วนะคะแล้วก็ยังมีเก้าตรงนี้แล้วแล้วก็มี8มี7มี8สวยมากๆนะคะเลขนี้ถ้าว่าเป็นการประมูลใบละ50แต่ไอ้ไม่ว่านี้เลยนะคะ คือมันเป็นรอยขีดไปแล้วแต่ถ้าเป็น UNC ที่ไม่เยี่ยมที่ทางร้านได้ก็เก็บไว้หรือว่าที่นักสะสมก็เก็บไว้ บางที่เลขก็ช่วยไม่เท่านี้นะคะที่บอกให้ว่าช่วยไม่เท่านี้ยกเว้นว่ากรณีที่ไปประมูลมาหรือไปซื้อไปสะสมเลขตองเลขไรปะนั้นก็อีกอย่างหนึ่งก็มีค่ามากว่านี่แต่ถ้าว่าแรงตึงเลขตัวไปกับธนบัตรนี้และเป็นเลขที่ก้าวหน้าตรงนี้ก็ก้าวหน้าบางคนก็นับตั้งแต่ตัวนี้นะคะก้าวหน้าก้าวหลังนี่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะแต่บางคนก็นับมาตั้งแต่ตัวเลขก็ก้าวหน้าก้าวหลังได้เหมือนกันก้าวหน้าก้าวหลังตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแสดงว่าสุดยอดแล้วแต้มยังมีเลขเก้าตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็มี7 8 8เลขสวยตาว่าตันมีเลขปันเนียสมควรเก็บเพราะเหตุผลว่าใส่ไว้ในเปาถึงรวยเป็นมงคลก็บอกว่าเบียร์จะไล่มาเทมาไล่มารวยรวยไม่สิ้นไม่สุดนะคะเหรียญของรักของหวงคิดว่าจะเก็บไว้นะคะใบนี้เพราะว่าเดี๋ยวใจลืมจะลาวพอนี้เอ็นมันมีรอยปรับตรงกลางก็ใจจะลาวไม่ได้นะคะเหล็กมันช่วยข้างบนนี่ก็ช่วย สวยงามนะคะนี่ตรงนี้กาวแล้วก็กาวแล้วก็กาวแล้วก็กาวกาวไล่กาวมันก็จะเด้งมาเป็นมงคลนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่มากมายว่านี่นะคะก็มอบความสุขในสิ่งที่ท่านชอบมาให้ท่านได้รับชมท่านอาจจะมีธนบัตรใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันรับชมได้นะคะสำหรับช่วงนี้มีอะไรก็พยายามนำมาให้ทุกท่านได้รับชมสำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนจนฟ้าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ